ลองนึกภาพดูนะคะ ชีวิตเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ปัญหาและความกดดัน เราทุกคนต่างก็แสวงหาความสุข ความสำเร็จ และความหมายของการมีชีวิตอยู่ แต่ทำไมหลายครั้งยิ่งพยายามชีวิตยิ่งเหนื่อย ยิ่งไขว่คว้าสิ่งที่อยากได้เหมือนยิ่งไกลออกไป เพราะความลับคือชีวิตไม่ได้เดินด้วยแรงกายเพียงอย่างเดียว แต่เดินด้วยจังหวะและพลังงานของจักรวาลด้วย วันนี้เราจะพาไปค้นพบ 16 อัศจรรย์แห่งจักรวาล กฎที่มองไม่เห็นแต่มีพลังจริง เหมือนสัญญาณ Wi-Fi เราไม่เห็นแต่ก็มีอยู่จริง และถ้าคุณฟังจนจบ ฉันสัญญาว่าคุณจะมองชีวิตตัวเองใหม่ และรับรองว่าชีวิตใน 6 ด้านหลักของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไป ทั้งเรื่องการเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์ สุขภาพ และจิตวิญญาณ 16 อัศจรรย์แห่งจักรวาล สร้างความมั่งคั่งทุกด้านของชีวิต 1. อัศจรรย์แห่งความคิด มีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาคิดทุกวันว่า ฉันไม่มีทางสำเร็จหรอก ผลคือชีวิตเขาเต็มไปด้วยความล้มเหลวจริงๆ แต่พอวันหนึ่งเขาเปลี่ยนความคิดใหม่ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ในเมื่อคนอื่นทำได้ จากวันนั้นเขาเริ่มลงมือทีละนิด และในที่สุดธุรกิจเล็กๆของเขาก็กลายเป็นบริษัทใหญ่ได้ ความคิดคือจุดเริ่มต้นของความจริงเสมอ 2. อัศจรรย์แห่งความเชื่อ มีนักวิ่งโอลิมปิกชื่อดังเขาเชื่อมาตลอดว่ามนุษย์ไม่มีวันวิ่งเร็วกว่า 4 นาทีต่อไมล์ จนกระทั่งมีคนหนึ่งเชื่อว่าทำได้ และเขาทำได้จริง หลังจากนั้นนักวิ่งทั่วโลกก็ทำลายสถิตินี้ได้หมด ความเชื่อคือกรอบจำกัดหรือปีกแห่งอิสรภาพ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกเชื่อแบบไหน 3. อัศจรรย์แห่งการลงมือทำ ใครๆก็มีความฝัน แต่มีไม่กี่คนที่ลงมือจริง เด็กสาวคนหนึ่งอยากเป็นนักเขียน เธอเก็บฝันไว้ 10 ปี จนวันหนึ่งเพื่อนถามว่า แล้วเธอเขียนจริงๆหรือยัง คืนนั้นเองเธอเขียนบทแรก และไม่หยุดอีกเลย จนกลายเป็นนักเขียนขายดีระดับโลก ความฝันที่ไม่ได้ลงมือทำก็คือแค่ภาพลวงตา 4. อัศจรรย์แห่งความเพียร โทมัส เอดิสันทดลองกว่าพันครั้งก่อนจะเจอหลอดไฟที่ใช้ได้ คนถามว่าคุณล้มเหลวเป็นพันครั้งไม่ท้อหรือ เขาตอบว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่หาวิธีที่ใช้ไม่ได้เจอมาแล้วพันวิธี ความเพียรเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นบทเรียน 5. อัศจรรย์แห่งการให้ แม่ค้าผลไม้ในตลาด เธอมักใส่ผลไม้เพิ่มให้ลูกค้าเล็กน้อย หลายปีต่อมาลูกค้ากลุ่มเล็กๆ ก็กลายเป็นฐานที่มั่นคง จนเธอสร้างร้านใหญ่ได้ เพราะการให้ที่เล็กน้อย บางครั้งสร้างผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่เกินคาด 6. อัศจรรย์แห่งการรับ มีชายคนหนึ่งชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่เวลาใครจะช่วยเขา เขากลับปฏิเสธเสมอ เขาบอกว่าไม่เป็นไรฉันช่วยตัวเองได้ แต่วันหนึ่งเพื่อนสนิทพูดว่าไหนไม่เคยรับทำให้คนอื่นไม่มีโอกาสได้ให้เลยนะ จากนั้นเขาเริ่มเปิดใจรับ และพบว่าชีวิตอุดมสมบูรณ์ขึ้นจริงๆ การเปิดรับคือการเปิดประตูแห่งปาฏิหาริย์ 7. อัศจรรย์แห่งการเรียนรู้ บริษัทใหญ่มากมายเคยรุ่งเรือง แต่เพราะไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สุดท้ายก็ล่มสลาย ในทางตรงกันข้าม คนธรรมดาที่ขยันเรียนรู้ตลอดเวลา แม้จะเริ่มจากศูนย์ก็เติบโตได้ไม่สิ้นสุด การเรียนรู้คือเชื้อเพลิงของการเติบโต 8. อัศจรรย์แห่งการปรับตัว ช่วงโควิด-19 ร้านอาหารหลายร้านต้องปิดตัวลง แต่บางร้านเลือกจะปรับตัวเปิดขายออนไลน์ ส่งเดลิเวอรี่จนขายดีกว่าเดิม โลกจะไม่หยุดเปลี่ยน คุณเลือกได้ว่าจะปรับตัวหรือถูกทิ้งไว้ข้างหลัง 9. อัศจรรย์แห่งความสมดุล ชายหนุ่มคนหนึ่งทุ่มเททำงานหนักจนประสบความสำเร็จ แต่สุขภาพพังและครอบครัวห่างเหิน วันหนึ่งเขาร่ำรวยจริง แต่ไม่มีคนรัก ไม่มีร่างกายให้ใช้ ความสำเร็จที่แลกด้วยการเสียทุกอย่างไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริง 10. อัศจรรย์แห่งความกตัญญู มีนักธุรกิจใหม่หลายคนเล่าว่า เขาไม่เคยลืมที่จะส่งเงินกลับบ้านให้พ่อแม่ตั้งแต่ยังหาได้น้อยๆ จักรวาลเหมือนส่งพลังงานสนับสนุน จนธุรกิจเขาเติบโตเกินฝัน ความกตัญญูคือแม่เหล็กดึงดูดพรอันประเสริฐทุกด้าน 11. อัศจรรย์แห่งการให้อภัย หญิงสาวคนหนึ่งเกลียดพ่อมาตลอด เพราะทิ้งครอบครัวไป แต่วันหนึ่งเธอตัดสินใจให้อภัย ความโกรธที่กดทับในใจหายไปทันที จากนั้นชีวิตเธอเบาขึ้น เหมือนประตูใหม่เปิดออก การให้อภัยไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อปลดปล่อยหัวใจตัวเอง 12. อัศจรรย์แห่งความรัก เด็กกำพร้าคนหนึ่งเติบโตมาด้วยความรู้สึกไร้ค่า จนวันหนึ่งครอบครัวหนึ่งรับเขาไปเลี้ยงด้วยความรักจริงๆ ไม่กี่ปีต่อมาเขากลายเป็นคนมั่นใจและประสบความสำเร็จ ความรักคือพลังงานสูงสุดที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง 13. อัศจรรย์แห่งการสื่อสาร มีหัวหน้าคนหนึ่งใช้แต่คำสั่งและเสียงดัง สุดท้ายลูกน้องหมดใจ แต่หัวหน้าอีกคนใช้การสื่อสารที่อบอุ่นและจริงใจ ทีมงานทำงานด้วยใจรัก คำพูดสร้างโลกหรือทำลายโลกได้ เลือกใช้ให้ดี 14. อัศจรรย์แห่งการสร้างคุณค่า สตีฟ จ็อบส์เคยบอกว่าจงสร้างสิ่งที่มีคุณค่าต่อโลก นั่นคือเหตุผลที่ Apple กลายเป็นมากกว่าบริษัท แต่เป็นแรงบันดาลใจ ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่สะสม แต่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้น 15. อัศจรรย์แห่งเวลา มีคนมากมายรีบถอนต้นไม้เพื่อให้มันโตเร็วขึ้น แต่สุดท้ายมันตาย ในชีวิตก็เหมือนกัน บางสิ่งต้องใช้เวลา จักรวาลไม่เคยช้าและไม่เคยเร็ว ทุกสิ่งเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมเสมอ 16. อัศจรรย์แห่งศรัทธาในจักรวาล เรื่องร้ายๆที่คุณเจอวันนี้อาจเป็นเส้นทางไปสู่สิ่งดีๆ ที่คุณยังไม่เห็น เหมือนชายคนหนึ่งที่ถูกไล่ออกจากงานใหญ่ รู้สึกชีวิตพังหมด แต่ 10 ปีต่อมา เขาบอกว่าการถูกไล่ออกคือตั๋วเดินทางไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า จักรวาลไม่เคยผิดพลาด แค่เรายังมองไม่เห็นแผนที่สมบูรณ์ของมัน บทสรุปค่ะ นี่คือ 16 อัศจรรย์แห่งจักรวาล ถ้าคุณค่อยๆนำแต่ละข้อไปใช้ ไม่ต้องพร้อมทุกข้อในครั้งเดียว แค่เริ่มทีละเล็ก ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนทั้งการเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ การงาน ความรัก และจิตวิญญาณ จักรวาลพร้อมเสมอที่จะมอบของขวัญให้คุณ แต่คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดใจรับมัน ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิธีคิดดีๆ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ค่ะ